เอาลุง ฝนตกปานนี้เจ้าจะไปถ่ายคลิปใส่นี่
โอ้ยคุณเราบัดบังเกียจ
<laughs> ไปวัดน้องจิกสายฝนตกปานนี้สิถ่ายได้
ครับ ไปหาพญายุ่นแม่ไป
บ่โอ้ยขอว่าไปน้ำเจ้าเด้อฝนตกปานนี้
ไปได้ที่เก่าครับ
ไปลุงไปผู้เดียวโลดมื้อแน่พี่น้องเอ้ยฝนกระตกฟ้ากระห้องแต่ย่านกระดอ เอาลุง ในไลน์ลุงมีคนส่งเลขสายทหารมาให้อยู่บ่
บ่
บ่มีดีนะ อืม
บ่ทันได้มี
อยู่ในไลน์นนทิยาเพิ่นส่งมาให้เด้อ
ส่งมาให้หรอบ่
ส่งมาให้ตัวลุงรู้เรื่องนำเขาเจ้าบ่นี่
รู้อยู่
รู้ว่า
รู้ว่าเลขสายทหารเขาดีเด้
บ่แล้วของลุงคือบ่มี
เพิ่นว่าให้เนาะ เพิ่นว่าหน้าตาดีแล้วบ่ต้องเอาเพิ่นว่า
<laughs> แสดงว่านนทิยาที่ไลน์ตัวนี้เพิ่นเลยส่งมาให้
เอาก็บ่รู้แล้วเนาะ
เพิ่นเหลือตนตัวนี้ส่งหน่อย
เพิ่นเหลือตนหรือจังไดแล้ว
เพิ่นแล้วมาให้
อืม เราจะไปถ่าย นี่ไปถ่ายคลิปหลายคลิปอยู่
บ่ค่ะอ๋อ
ต้องไปตามเป้าหมายเด้ มันบ่ทันพี่น้องเพิ่นสิจมให้
เอ่อ
จะไปตามเป้าหมาย
สิเว้าเลขวิ่งสายทหารให้ฟังไหมลุงเพิ่นส่งมาให้นนทิยาลงเด้แต่ว่านนทิยาบ่คันลง
บ่ลงบ่
เพิ่นส่งมาให้ใบมันจะมี อ่าเป็นใบที่หนึ่งใบที่หนึ่งเนี่ยหมายถึงว่าตัวที่หนึ่งเนี่ยลุงลุงเข้าใจตรงนี้บ่นี่ค่ะ
เอาปกติก็เจ้าให้จักโต
ตามที่หนูรู้เนาะเพิ่นสิให้ใบที่หนึ่งมากับมีเป็นเลขตัวหนึ่งใบที่สองก็จะเป็นตัวหนึ่ง
อืม เอา
ใบที่สามก็จะเป็นตัวหนึ่งแต่ว่าเพิ่นสิให้มาห่างกันประมาณสามมือสี่มือ
บ่ บ่
แล้วใบสุดท้ายนั่น ก็จะก้อนเลขออกประมาณสามมือเพิ่นส่งมาให้ แล้วบางครั้งมันมานำกันสามตัวเลย
ผู้ใด บ่
แมน
เพิ่นสิเพิ่นสิเพิ่นสิให้มาเทละโตนบ่ ที่ว่าเลขสายทหาร
แมน เพิ่นจะบอกว่าใบที่หนึ่ง
ใบที่หนึ่ง
แมน
ใบที่หนึ่งนี่เขาเจ้าส่งมาให้
แมนเพิ่นให้นนทิยา
เอาลงไปแล้วบ่
บ่ทันลง
ใบที่หนึ่งท่านได้ลง
บ่ทันลงนี่เพิ่นใบที่สองมันส่งมาให้สดๆร้อนๆ
ใบที่สองเพิ่นก็ส่งมาแล้ว
เออก็เลยก็สิลงนี่แหล้วก็เลยถามลุงว่าลุงเคยเห็นบ่แล้วลุงเคยมีบ่ในไลน์ลุงเนี่ย
เอา โอ้แต่ บ่ เอาก็บ่เคยมีแล้ว
อันอันอันเลขสายทหารเลขวิ่งนี่บ่ได้ง่ายๆได้ลุง หมายถึงว่า
บ่
คนที่ได้นี่หมายถึงว่าเขาไล่กลุ่มน้ำเข้าเจ้าหรือเป็นคนข้างในเท่านั้นถึงจะรู้
ต้องเป็นคนทางในจังสิได้แม่นบ่จังสิรู้
แมนค่ะ ตามที่รู้นะ
อืม
จังเก้นั่นเก้นี่แถวอุดรนั่นเขาเจ้าเป็นเพื่อนในไลน์กลุ่มจังจะได้มาที่ว่า
บ่ต้องต้องต้องเป็นเพื่อนกันในหลายกลุ่ม
แม่นค่ะ
จะค่อยให้กันให้กันเฉพาะกลุ่มบ่
แม่นค่ะเราก็บ่ได้ให้เปิดเผยว่าเอ่อชื่อว่าจังใดให้แต่บอกว่าเป็นเลขสายทหารจังซี่แหม
อ๋อ เอามาแต่ใส่นี่บ่ให้ฮู้จัก
บ่ให้
เอาแต่ตัวเลขมาเลย
บอกแต่ว่าเป็นเลขเอามาตัดตัวเลข
โอ้
ที่ว่าลักษณะการให้เนี่ยเพิ่นสิให้เอ่อหลังเลขออกนั่นหลังเลขออกได้สามมือเพิ่นสิส่งมาให้ใบหนึ่งแล้วก็เป็นตัวเดียวให้ตัวเดียวก่อน
บ่ อืม
แล้วก็ ห่างกันอีกสามมือเพิ่นก็สิส่งมาให้อีกตัวหนึ่ง
โดนโดนไว้ส่งมาให้ตอนนี้
แม่นค่ะ
แต่ว่าให้ภายในเลขออกเป็นบ่
แม่นค่ะเราเราตัวสุดท้ายนะมันจะส่งมาให้ก่อน ก่อนเลขออกอยู่ประมาณสามมือถ้านนทิยาจำบ่ผิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าสัตว์ท้ายน้ำนะ
เอาตะข่อยกับท่านได้ทายอยู่ไหม
ขอแจมนะ ฮะ
ฮะ
ขอแจมน้ำนะ
เอาเจ้าว่า
ส่วนเลขสายทหารทหารคือสัตว์
เอา
พระเจ้าถูกมาหลายงวดแล้วฮะ
งวดที่ผ่านมานี่ งวดที่ผ่านมานี่เพิ่นก็ส่งมาให้เบิ่งนนทิยาก็เบิ่งแต่ว่าบ่ได้ลงเด้ แต่ว่ามือมือสุดท้ายน่ะเพิ่นตัดสินเลยค่ะว่าให้วิ่งบนเจ็ด
อืม ให้วิ่งบน
เอ่อ งวดที่แล้วนะเพิ่นให้วิ่งบนเจ็ดเพิ่นให้แบบนี้เนาะเพิ่นบ่ได้ให้มาเป็นใบแบบนี้
เออ
ให้วิ่งวิ่งบนเจ็ดล่างศูนย์หนูก็บ่ได้ลงมันบัดมันบัดเอ่องวดที่ผ่านมานี่มันเป็นแปดหกเจ็ดมันบ่ลุง
บอก แปดหกเจ็ด
อ่าแปดหกเจ็ด แล้วข้างล่างมันออก ถ้าหนูจำบ่ผิดมันออกศูนย์สามบ่
ศูนย์สาม แม่นแม่นแม่น
มันออกศูนย์สามข้างบนเจ็ดข้างล่างศูนย์ เพิ่นให้วิ่งเอ่อเจ็ด วิ่งบนเจ็ดเม็ดเดียวเพิ่นให้เพิ่นให้มา
อ่า
ถ้าหนูจำบ่ผิดให้มามือเลขออกวิ่งบนเจ็ดเม็ดเดียวมันก็เข้า เอ่อแปดหกเจ็ดเนาะแล้วข้างล่างเพิ่นก็ให้ศูนย์เม็ดเดียว
อืม อืม
มันก็ออกสามศูนย์หรือศูนย์สามก็ศูนย์สามเนี่ยเนาะ
ศูนย์สามมันดี
บัดนี้งวดนี้เพิ่นเลยเปลี่ยนใหม่เพิ่นเลยสิให้เลขคล้ายๆว่าให้สามตัวที่ว่าให้มาแต่ละตัว
บอก อืม
เลขออกได้สามมือเพิ่นส่งมาให้นนทิยาแปดเม็ดเดียว
อืม
ใบที่หนึ่งคือเลขแปด
ใบที่หนึ่งคือเลขแปด
จ้าบัดนี้มื้อนี้เพิ่นส่งมาให้อีกเพิ่นว่าใบที่สองคือเลขห้ามาล้านเปอร์เซ็นต์แปดนี่เพิ่นก็บอกว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ว่าอีกตัวหนึ่งนั่นต้องรอก่อนเลขออกประมาณสามมื้อ
อืม ต้องรออีกแสดงว่าเพิ่นก็สิให้มาอีก
ให้มาอีก
คะแนนคะแนนคะแนนเฮาลงให้ เอฟ ซี เบิ่งเฮาก็ต้องลงสามเทื่อ
แม่นค่ะลงสามเทียแต่ว่านนทิยาที่แรกก็ว่าจะเอาลงเอาลงร่วมกันที่เดียว
อืม
มันจะกลายเป็นลอกเลียนแบบซ่องอื่นแมันบ่
อืม
ความเป็นจริงเพิ่นส่งมาให้นนทิ
ธรรมดาเขาเจ้าส่งมาให้ก็ต้องลงเลยลงเลยเด้อ
<laughs> หนูบ่เข้าใจหนูเพิ่งจะเข้าใจมื้อนี้ว่าต้องให้ลงให้ลงก่อน
อ่า
ให้ลงใบที่หนึ่งก็คือเลขแปดนนทิยาสิให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
อืม เอาเว้าอยู่ในท้ายคลิปบ่เนี่ย
ท้ายนั่นแล้ว
โอ้ยมาเสียเปรียบแฮงแท้เนาะบัดที่นี่
เอาฝนตกฟ้าห้องข่อยสิข่อยไปหาคลิปทางใด
โอ้ย
นี่เด้
<laughs> มาชวนเว้าเรื่องเลขเลย
ใบที่หนึ่ง อืม
ประเทศแท้มันถ่ายคลิป
ใบที่หนึ่ง
เผลอบ่ได้ตอนเนี้ย
ใบที่หนึ่งเป็นเลขแปดนะคะ ใบที่หนึ่งเป็นเลขแปด แล้วใบที่สองเป็นเลขห้าเพิ่นบอกว่าหาแปดนี่มาล้านเปอร์เซ็นต์ห้านี่ก็มาล้านเปอร์เซ็นต์แต่ว่าอีกตัวสุดท้ายนั่น
อืม
เพิ่นส่งมาให้แล้วนนทิยาก็จะปล่อยลงเลยเราจะเอามาเขียนร่วมกัน
บ่
ได้ยินแต่เขาเจ้าว่ามันเคยมาแบบนี้เรา ผลตัดสินออกมามันเคยมาสามตัวเลย
อืม มันเคยเข้าสามตัวเลยติ
แม่นค่ะแต่ว่างวดที่แล้วเพิ่นส่งให้แต่ว่านนทิยาบ่ได้เอาลงช่องเด้
งวดงวดที่แล้วเพิ่นส่งให้อยู่แต่ว่าตัวบ่ได้เอาลงช่อง
บ่ลง
อืม
เพิ่นก็ส่งให้แล้วเราเลขสามตัวเพิ่นก็ซื้อให้เบิ่งพร้อม
อืม
แต่ว่ามันเป็นหนึ่งหกเจ็ด
อืมมันบ่แม่นมันมันมันบ่แม่นแปดหกเจ็ด
มันวันแปดหกเจ็ดเพิ่นก็เข้าเพิ่นเพิ่นก็ถือสองตัว
อืม
สามศูนย์เพิ่นก็ถือแต่ว่านนทิยาบ่เสีย ก็บ่ได้ลง
อืม
นะคะ
โอ้ของฟ้าห้อง
ฝนตกไหม
อ่าฝนตกฟ้าห้องเด้อพี่น้อง
ใบที่หนึ่งเป็นเลขแปดเด้อค่ะเด้อใบที่สองเป็นเลขห้าส่งเลขแปดนี่ส่งมาให้นนทิยาได้ประมาณสามสี่มือแล้วแต่นนทิยาบ่ลงนะคะ ใบที่สองเป็นเลขห้าเพิ่นบอกว่าห้านี่มาล้านเปอร์เซ็นต์แปดนี่ก็มาล้านเปอร์เซ็นต์งวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกห้า ต้องรออีกตัวหนึ่งได้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิเพิ่นเอามาให้แล้วนนทิยาจะจับใส่กันแล้วก็จะปล่อยลงเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ลงให้สองตัวก่อน
โอ้
นะคะลุงเอา
คลิปนี้คลิปนี้สิลงให้เขาเจ้าสองตัวนี่ก่อนแม่นบ่เนี่ย
มันเป็นเลขวิ่งสายทหาร เพิ่นส่งมาให้
บ่ง่ายๆบ่บ่ง่ายๆอันอันนี้บ่ได้จำกัดว่า อ่าสายบนสายล่าง แม่นบ่
เพิ่นส่วนมากมือสุดท้ายเพิ่นจังสิบอกว่าบนคือตัวใดล่างคือตัวใดแต่ว่าส่วนมากขันมาแบบนี้ย่านเป็นบนหลายกว่า
อืม
สิมาใบที่หนึ่งใบที่สองใบที่สามเนี่ย
แต่ว่าเพิ่นให้มาก่อนแบบนี้ก่อน
จ้า
ให้มาเทื่อละโตเทื่อละโตเห็นบ่เออ
จ้า เพิ่นสิบอกว่าใบแรกคือเลขแปดนะแปดมาล้านเปอร์เซ็นต์ใบ
อืม
ใบที่สองคือเลขห้านะห้ามาล้านเปอร์เซ็นต์บัดนี้หนูรอถาเบิ่งใบที่สามน่ะนะ
ไอไอ ไอตัวที่แรกแปดนี่เพิ่นให้มาแต่มื้อใด
ให้มาเลขออกสามมือเพิ่นปล่อยมาให้แต่ว่านนทิยาบ่ได้ลงบัดนี้เห็นสองอื่นลงก็จังมาลงบ่ได้ลอกเลียนแบบไผเด้อค่ะเพราะมันจริงเพิ่นส่งมาให้อีหลีแต่ว่าเพิ่นบ่ให้เปิดเผยตัวตนนะคะ
บ่ อืม อืม เราบ่สามารถเอาให้คนเบิ่งได้
แมนเพิ่นบอกแต่ว่าเป็นเลขสายทหาร
เพราะว่าเพิ่นก็บอก อืมเป็นเลขสายทหารเป็นเลขวิ่งสายทหาร
เลขวิ่งสายทหาร คิดว่าจะมาบนเพราะว่าเพิ่นเพิ่นให้รออีกตัวนึง
ตัวที่หนึ่งหรือใบแรกก็จะเป็นเป็นแปดเนาะ
แม่นค่ะ
ตัวที่สองจะเป็นห้า
ก็รออีกตัวนึง
ร้อยอีกตัวหนึ่งก็ใกล้ๆเมื่อเลขที่ออกจำภาษีลงให้อยู่
แม่น แต่ว่าเลขวิ่งงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นให้วิ่งเจ็ดบน
อืม
เอ่อศูนย์ล่างเพิ่นให้มือเลขออกเลย
อืม
บัดนี้เพิ่นก็ส่งโพยมาให้เบิ่ง หนึ่งหกเจ็ด ก็มีเพิ่นก็ถืออยู่ในนี่อยู่ในนี่เพิ่นก็ส่งมาให้เบิ่ง
อืม ผู้ผู้เพิ่นส่งตัวเลขมาให้นี่แม่นบ่
แม่นค่ะ
เพิ่นส่งรายละเอียดที่เพิ่นโชคดีมาให้เบิ่งพร้อม
แม่น แม่นค่ะ
อืม เคยคงจากกันมาก่อนบ่
เพิ่งหือจักได้งวดสองงวดนี่นะลุง้
โอ เพิ่งจักได้งวดสองงวดนะจิ
นี่ลุงบ่แม่นหนูเว้าซื่อๆได้นี่เพิ่นซื้อ
อืม
จะมีหนึ่งหกเจ็ดหกหกเจ็ด เห็นบ่ เพิ่นก็ถือถือข้างบนถือข้างบน นะคะ
อื
ข้างล่างข้างล่างเพิ่นให้แต่เลขวิ่งศูนย์แต่ว่าข้างบนเพิ่น
ม อืม
เพิ่นเพิ่น
เอาเพิ่นคือซื้อหน่อยค่ะ
ก็บ่รู้คือกัน
โอ้เนาะ
นะคะ
ซื้อสาวเดียวอันนี้นะ
เศร้าจังใด
ฮะ
นี่ได้เลขศูนย์ตัวหนึ่ง
โอ้โอ้ย
<laughs> สองร้อย
เดี๋ยวบ่เห็นคัก
เย้สองร้อย
<laughs> อืม
หนึ่งหกเจ็ดกับหกหกเจ็ดตัวละร้อยแล้วก็เลขสองตัวตัวละสองร้อย ถ้าว่าเลข
อ้าว
เลขสองเลขล่างอ่ะเพิ่นให้ให้วิ่งศูนย์ตัวเดียว
งวดนี้ว่าสิบ่ลงทุนนี่นี่มันสิอดได้บ่ซั่นน่ะ ว่าสิปล่อยให้ผู้อื่นลงทุนไปเลยดินี่ว่าสิให้นนทิยาลงทุนผู้เดียวไปเอามาสิได้ลงทุนนำกันอยู่นี่
นะฝนมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม อ่าเสียงฝนดังๆเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้นนทิยาเพิ่นเอาแนวทาง เลขวิ่งสายทหารมาแบ่งปัน พี่น้องก็คงสิได้เห็นอยู่ดอกเนาะ นะครับเอาแคปไว้จดไว้เด้อพี่น้องเด้อจะลองเบิ่งนะครับ
บอคิดว่า ของลุงมีของลุงบ่มี
อันนี้ข้อมูลข้อมูลอยู่กับนนทิยานะครับ แต่ว่าก็มีหลายช่องเพิ่นได้นำไปลงคือกันเพิ่นเพิ่นแบ่งปันไปหลายช่อง
ก็บ่คิดว่าเพิ่นให้ลงทีละโต
นะครับ
ถ้าลงทีละโตมันสิเป็นสามคลิปพุ่นแล้วคลิปละโตละโตมันบ่ลุง
อืม มันก็มันก็ต้องตามไปจังสั้นดิ
ใบที่หนึ่งก็คือเลขแปด ใบที่สองก็คือเลขห้า
อืม
ใบที่สามก็อีกตัวหนึ่ง
เปิดกล้องมาเนี่ย
เปิดค่ะเปิดนะคะ
อ่า เห็นบ่
แคบหน้าเห็นค่ะแคบหน้าจอแล้วค่ะเด้อเพิ่นส่งมาให้เลขวิ่งสายทหารนะคะใบที่หนึ่งคือเลขแปดนะคะเพิ่นบอกว่าแปดมาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ
อืม
ใบที่สองคือเลขห้าเพิ่นก็บอกว่าห้ามาล้านห้านี่มาล้านเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเราต้องรออีกใบที่สามนะคะจะเป็นตัวใดเพื่อว่าเอาประกอบการ นะคะนนทิยาคิดว่าเข้าใจว่าน่าจะเป็น เป็นบนทั้งสินะ
อืม ครับ
งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ซื้อให้เบิ่งได้มันเป็นหกหกเจ็ดกับหนึ่งหกเจ็ด
ลองเบิ่งพี่น้องลองตามเบิ่งนะครับเด้อเดี๋ยวอีกใบหนึ่งนะครับ
นะคะ นะคะรออีก
ใกล้ๆมือเลขออกจะค่อยสิ
เพิ่นส่งมาให้ก่อนอยู่
เอามาลงให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับ
นะคะ
นี่